ฮัลโหลทุกคนทุกท่านสวัสดีครับผม Bird Nong Krating ก็ห่างหายไปกันอย่างยาวนานมากนะทุกคนทุกท่าน ก็คือไม่ค่อยว่างเลยทุกคน วันนี้ก็จะมาทำคลิป กินมะม่วงทุกคน อ่าคือแบบอยากกินมะม่วงมาก เป็นไงล่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปเอามะม่วงของ เพื่อนข้างบ้านที่ใจดีใจดีนะครับทุกคน <laughs> นี่ ขั้นตอนคือล้างมะม่วงนะครับทุกคน นี่นะ ล้างแบบนี้มันไม่สะอาดนะครับทุกคน ผมมีวิธีล้างใหม่เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> นี่ น้ำยาสระผม ดูไว้ และนี่ และนี่ แป้งของจริงใช่ไหม อืมนี่ พอ อือหือ หอมแชมพูมากเลยทุกคน อยากกินก็ต้องได้กิน ไม่ต้องมีน้ำจิ้มอะไรเดี๋ยว ไม่ต้องปามีดละ ไม่ต้องใช้ฟัน ทุบให้มันละเอียดนุ่มก่อน เอานะ คลิปถูกตัดไปอีกแล้วครับทุกคนได้กินมะม่วงเมื่อกี้ โอ้โหแบบอุตส่าห์กัดมะม่วงแบบอือหือ นี่คืออุปสรรคของหน้าร้อนนะครับทุกคน เครื่องร้อนกันไปถูกตัดคนเดียว งั้น รอชมคลิปหน้านะครับทุกคนว่าผมจะทำคลิปอะไรอีกก็ ก็ขอบคุณนะครับที่ดูจนจบไปวัยรุ่น